สวัสดีครับ ผมหน่องเทวกฤษนะครับ สวัสดีจะพามาดูเจ้าฮาร์เลย์เดวิดเจียงครับ ซึ่งเดิมนะครับ ครับฮาร์เลย์เดวิดเจียง ซึ่งเดิมมันเป็นยามาฮ่า ปลายร้อยนะครับ หรือว่ารุ่น บี อาร์ นะครับ ซึ่งผมก็มา modify ใหม่ โดยที่เปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับ แล้วก็ ใส่ล้อสิบสี่นะครับ ปาดเบาะ ส่วนไฟเลี้ยว ไฟท้ายไฟท้ายหลังนี่ซื้อมาเปลี่ยนนานแล้วนะครับ ส่วนทะเบียนนะครับผมเขียนใหม่ครับแต่ก่อนมันแปดแปดสามสามผมเขียนเป็นบนแปดเก้าเก้าแปดนะครับ ก็ลงท่อสูตรนะครับ เสียงมันเพราะหน่อย นะครับ ใส่แบตแบตใหม่นะครับ จะมีนี่ครับ ไว้ขายไอติมครับ เดี๋ยวเรามาดู ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซึ่ง มันต่อแล้วมันมันไม่กระพริบ แรกมันกระพริบนี่มันก็ไม่กระพริบ อ่า มาฟังเสียงนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนเป็นเสียงมันดังต๊อดต๊อดต๊อดนะผมจะเรียกเจ้าต๊อดต๊อด แต่ตอนนี้เสียงพอแล้วครับ แล้วผมก็ต่อไฟ สีเขียวนะครับเพิ่มครับ ไว้ถ่ายให้ดูกลางคืนอีกทีนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ